ศึกลาลีกาสเปนนัดที่ 11 ของฤดูกาลคืนวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน เริ่มคู่แรกเตะเร็วสุดๆ 6 โมงเย็น เซบียาจะเปิดสนามรามอนซานเชสพิสควรดวลเดือดกับค้างคาวน้อยเลบันเต และคู่ต่อมาเวลา 5 ทุ่ม เจ้านกแก้วเอสปันยอลจะเปิดสังเวียนแข้ง Power 8 รับการมาเยือนของเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัล ต่อจากนั้นเวลาตี 1ของคืนวันอาทิตย์ เจ้าค้างคาวบาเลนเซียจะเปิดสนามเมสตายาสเตเดียมรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบา และปิดท้ายเวลาตี 3ของคืนวันอาทิตย์เรอัลโซเซดัด ทำศึกหนักพบกับทีมแชมป์เก่าทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริด ทุกคู่ถ่ายทอดสดทาง Sun Channel ลาลีกา ข้อบอลคุณภาพต้องไม่พลาด